กูรูคาเฟ่ ครบทุกเรื่องฟุตบอล
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันที่ 18 พฤษภาคม 2568 คู่นี้ที่ต้องลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกอย่างเข้มข้นระหว่างอาร์เซน่อลเปิดสนามเอมิเรตส์สเตเดียมรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลเริ่มแต่เวลา 4 ทุ่มครึ่งผลการพบกันระหว่างอาร์เซน่อลและนิวคาสเซิล2นัดที่ผ่านมา วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 นิวคาสเซิลชนะอาร์เซน่อล 2-0 รายการลีกคัพและวันที่ 8 มกราคม 2568 อาร์เซน่อลแพ้นิวคาสเซิล 0-2 ลูกรายการลีกคัพเป็น 2 นัดที่ปืนใหญ่แพ้ให้กับ นิวคาสเซิลฟอร์ม 3 นัดที่ผ่านมาของอาร์เซน่อลวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 เสมอลิเวอร์พูล 2-2 ลูกรายการพรีเมียร์ลีกวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 แพ้เปแอสเช 1-2 ลูกรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันที่ 4 พฤษภาคม 2568 แพ้บอร์นมัธ 1-2 ลูกรายการพรีเมียร์ลีกฟอร์ม 3 นัดที่ผ่านมาของนิวคาสเซิล วันที่ 11 พฤษภาคม 2568 ชนะเชลซี 2-0 รายการพรีเมียร์ลีกวันที่ 4 พฤษภาคม 2568 เสมอไบรตัน 1-1 ลูกรายการพรีเมียร์ลีกวันที่ 26 เมษายน 2568 ชนะอิปสวิช 3-0 รายการพรีเมียร์ลีกสภาพทีมล่าสุดของเจ้าบ้านอาร์เซน่อลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าเพิ่งจะบุกเจ้าเดือดกับลิเวอร์พูล 2-2 ลูกในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกจะหมดสิทธิ์ใช้งานมิเกล เมริโนซึ่งติดโทษแบนรับ2เหลืองจากแมตช์ดังกล่าวเช่นเดียวกับกาเบรียลเฮซุส ทาเคฮิโรโตมิยาสุและกาเบรียลมากันเยส3แข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งยังไม่หายดีคาดว่าอาร์เตต้าเตรียมวางหมากในระบบ 4-3-3 โดยมีบูกาโยซากา เลอันโดรทรอสซากับกาเบรียลมาติเนลลี่เป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าประตูตามสู่สภาพความพร้อมล่าสุดทีมเยือนนิวคาสเซิลของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวเพิ่งจะเปิดรังเชือดเชลซี 2-0 ลูกในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสังเวียนจะไม่มีชื่อคีแรนทริปเปียร์ โจเซฟวิลล็อกแมทธิวทาเกตลูอิสฮอนและโชเอลินตัน5แข้งเดี้ยงซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวทั้งหมด คาดว่าฮาวเตรียมจัดทัพในระบบ 3-4-2-1 โดยมีอเล็กซานเดอร์อิซักออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตาข่ายและใช้ฮาวิบานกับแอนโทนีกอร์ดอนเป็น2กลางรุกคอยซัพพอร์ตอยู่ด้านหลังตามระเบียบทัศนะในวันนี้อาร์เซน่อลเจ้าบ้าน5เกมหลังมาทุกรายการฟอร์มดรอปไปไม่มีชนะใครเสมอ2แพ้3ในลีกแม้ยังมาที่รองจ่าฝูง ดวลกับทีมเยือนนิวคาสเซิล5เกมหลังผลงานก็ยังดีช่วงนี้ชนะ3เสมอ1แพ้1ตามมาติดๆกับอันดับ3ไม่มียอมกันแน่นอนทั้ง2ทีมราคาบอลเปิดครึ่งลูกทางเจ้าบ้านต่อวัดใจทับปืนก็ดรอปไปซะได้ผลงานนี้เลยเชื่อว่านิวคาสเซิลบุกจัดเต็มแม้มาเยือนบอลเลย3หน้าก็ขอรองไว้ก่อนมองแล้วมีลุ้นเจ้ากันพอสมควรอยู่เกมใหญ่แบบนี้เชียร์บอลมันไปกันทุกวันกับกูรูคาเฟ่เพียง แอดไลน์ยูฟ่า88 SV1 ครบทุกเรื่องฟุตบอลเพื่อคอบอลโดยเฉพาะ
กูรูคาเฟ่ ครบทุกเรื่องฟุตบอล